พาว่าพากเสียงวะ ฝนตกค่ะ อ๋ออ๋อเหรอ อาหารเป็นพิษนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะพวกเราเนี่ยกำลังจะไปซื้อของซื้อของกันก่อน
โลตัส
เพื่อเราจะไปแบบหัวหินนะคะ ในวันพรุ่งนี้
ใช่ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเสียหายไปกี่บาทค่ะแสนหนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้มีงบกี่บาทคะ
สามพันสามแต่ว่าถ้าเราหารกันสามคน
ทุกคนเราก็รู้กันอยู่แค่นี้ โอเค
กูเชิดละหนึ่ง
คลิปนี้ก็จะลงไม่ได้แล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่โลตัสกันค่ะ
ไปกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โลตัสแล้ว
เดี๋ยวปีนี้ไม่เอาถูก
ต้องถูกที่สุด ซื้ออะไรต้องถูกที่สุดอะตอนนี้นะคะทุกคนดูกันเลยว่าเราซื้ออะไรกันบ้างค่ะ
วุ้นเส้นวุ้นเส้น เออ ใช่ เส้นเส้น
โอ้โห ไปแล้วละครับ
ตาย สแกนจ่าย
และนี่นะคะก็คือราคา
สมาชิกโลตัสมีไหมอะ
เสียหายไปค่ะค่ะ
สมาชิกโลตัส
สวัสดีนะคะทุกคนตอนเนี้ยเป็นเวลาแปดโมงครึ่งกว่าแล้ว
บอกแล้วมันบอกว่ามันจะออกแปดโมงครึ่งดูสิ
แล้วดูนี่แปดโมงครึ่งไอซีนะคะ ยังไม่ขึ้นรถอ่ะ ดู ดู
เรากำลังจะไป
หัว
ภูเก็ต
หินนะคะสมาชิกเราก็มีเข็มซีเอิญแล้วก็มิงนะคะ
เองเซนเซอร์เอา
เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับเฟิร์น
โอ๊ย อย่าอย่าขับเร็วเลยแต่โดนถ่ายรูปลง
คือ
อย่าขับเร็วในหมู่บ้าน
เอาเลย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  ไปค่ะทุกคน โอ้ยอเมซอนเอยเอิญจะชน
นี่ป้ารถไอ้ทัศน์อ่ะ
โอ้ยได้จัว
ใช่ คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ มัทฉะลาเต้ค่ะ มัทฉะลาเต้
ว้าว
ตอนนี้นะเราก็กำลังจะเข้าชะอำกันแล้วค่ะทุกคน
โคโยตีบนรถปิกอัพ
ไอเออเนี่ยโคโยตี้บนรถปิกอัพ ทุกคนอยู่บนแจนแล้วกันนะ ถ่ายรูปรวมกันหน่อย ลงจังอ่ะ
โอ้
มึงขับแม่อะไรเลย
ย
แล้วทำไมถึงไม่จอดที่ร่มๆนะ
โอ้ย
อีเหี้ยนี่ชอบขับรถกระชาก แล้วส่งมาด้วย ส่งมาให้ด้วย
อ้าว
ที่บางปะกง
นอน ไปค่ะถ่าย vlog เฉย คอนเทนต์ ทุกคนสมาชิกก็มากันอีกสองคนแล้วค่ะบีเน่กับน้องปลางนั่นเอง
เขาถ่ายบอก
นี่อย่าไป
มือที่สามค่ะ
มาอีกแล้วแม
ไอซีขอดูรูปหน่อยดิ
่ มาแล้ว
กูเลยนะ
สั่งไม่ได้ ยังไงวะ
ขอดูหน่อยสวยไหม
มันยังไงวะ
อีมิงไปเร็ว
เนี่ยค่ะมาอีกคนนึงแล้วสมาชิกต้าเหนิง
ถอดสิคะใส่ทำไมงงร้อนร้อนร้อน
มันร้อน ใช่ปะ
คนน้อยลงดี แต่ว่าร้อนขนาด แล้วเขาก็โทรศัพท์ไปเลย
มาค่ะ
บอกอีเนี่ยคือตอแหล
กับฝาแฝดสองคนนี้หนูไม่ใส่เสื้อผ้าเลยถ้าถ่ายครึ่งตัว ตากล้องประจำตัวมาแล้วนะจ๊ะดูดิ
ยิ้มมุมปากมุมปาก
อืม ยิ้มหน่อย โลกนี้มีอะไรต้องเยอะแยะ เนี่ยครับ มากับอีแล้วทำเล
เอาใส่ชุดแบบไอ้พัดมา
วันนี้นะคะจะมารีวิว
คิดว่าซีครีม
บูฮาวายนะคะ
เดินกลับแล้ว
นี่เป็นโกโก้มิน
อันนี้เป็น อันนี้เป็นน้ำเปล่า
อันนี้
แล้วก็มี
อีบีเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อไอจีชื่ออะไรนะ
มูสเค้ก
บีนี่
บีนี่บี
บี
ชีสเค้ก
E N
บีบี
E N
นี่ก็ถ่ายรูปกันไปสิจ๊ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ยี่สิบสองค่ะ ท่าไหนอะ
เฮ้
อัดวิดีโอไม่ไม่ไม่
ตอนนี้นะคะเรามากันคาเฟ่ที่สองก็คือ
เอา
บอนนี่คาเฟ่นั่นเอง
เห็น ตลกอ่ะ
ไม่ตลกหรอก คอนเทนต์ นี่เปลี่ยนชุดกันหมดแล้ว
ห้าร้อย จ่าย มันลงไม่ได้นะเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวยูทูบโดนแบน
เอ
อยากอยากลงเบลเซอร์คุมข้างหลังอ่ะ
๊ นี่นะคะเราก็มาคาเฟ่บอนนี่
สวัสดีค่ะทุกคน ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นเรามาคนมันน้อย แต่ตอนนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเขามาตามเราไง
ธรรมดาค่ะทุกคน
เนี่ยเนี่ยเพื่อนก็มาตามเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวดูสองคนข้างหน้านะคะทุกคน โอ้ ไปงานแต่งเหรอ
เออไอเฟิร์นไปงานแต่งเหรอ
แต่ละคน ทำผมทำผมโอ้โห
สวยเลิศเนาะ
ทุกคนต้องดูนะ จริงๆ เบื้องหลังที่ลุกรูปที่มันสวยๆอ่ะ
เหนื่อยมาก
คือมันคือมันร้อนมาก
หน้าแห้งหน้าเหือกหมดแล้ว
โหแล้วคนโคตรเยอะเลยทุกคน
อย่าแย่งกันพูดสิคะ
ไปไปเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราอยู่กันที่บอนนี่คาเฟ่กับความวุ่นวายของพวกเรา
เบื้องหลังนะคะกว่าจะได้แต่ละรูป
เขาเรียกว่าอะไรนะเผื่อเผื่อเสีย หัวหน้ามันมากเลย
เออ
คนเยอะมาก
แนนบอก แนนบอกว่าเข็มผมสั้นแล้วไม่เหมือนเข็มแล้วนี่ใคร
อืม คนเยอะมากดูดิ
อุ้ยเหมือนเหรอ
เหมือน
โอเคแม่แม่มาเอง
คือทุกคนที่อยู่ในหัวหินมาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ตอนนี้
เออมาอยู่ที่คาเฟ่นี้แหละ
แบบเยอะคนเยอะมาก
เฮ้ยผมสีน้ำตาลอ่ะ
เยอะแบบเยอะโคตร
อุ้ยต้องถ่ายฟังนะ อุ้ยใหญ่อยู่นะ
เอ้ยถ่ายอย่างเงี้ยดูสวยนะเว้ย
อืม เหมือนสวยนะเว้ย เหมือนสวยนะเว้ย เหมือนสวยเนาะเฮ้ยสวยว่ะเพื่อนเป็นไรกันน่ะ
อีคนข้างนอกไม่ปกติเลยสักคนอ่ะ
เป็นไรกันน่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูอีเซนเลย
เออเดี๋ยวไหนมันพูดมันด่าอยู่มันด่า
พากว่าพากเสียงวะ จริงกูว่ากูสวย
หรอ
ตอนเนี้ยเหรอ มันมีกุญแจเหรอมันจะไปอ่ะไอ้ผาอันอ่ะ
อันนี้มันเป็นเตียงเดี่ยวเตียงอุ้ยอันนี้
หุย อ่าเราไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะคะ อันนี้ห้องนอนห้องแรกจะเป็นของใครคะ
บีเน่
อ่า ไปค่ะ
กูนอนห้องอ๋อเรานอนห้องไหนอะพันมึงขึ้นไปนอนห้องเราขึ้นไป
ลูซี่ ไม่ใช่ห้องนี้
โอ้มึงดูมึงให้เกียรติกระเป๋ากูหน่อยได้ปะ
มันยังไม่เปิด ไม่ได้กูจองแล้ว
นี่นะคะ อันนี้ห้องพวกเรา
ไม่ขึ้นไปสัตว์เหนื่อย
โอ้โห ดูคุณน้องแนนเขาเอากระเป๋าเขาอะ
ขออยู่ห้องนี้ก่อน พี่เกดเอากุญแจไปเปิดห้องไหม
อ่า
อุ้ยไอ้เฟิร์สน่ารักว่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน <laughs> เรากำลังจะไปไหนทุกคน
พันเล่นบัตรนาไว้ใช่ไหม
ไม่เล่นดีกว่า พี่เกดไม่ได้เก่งเอากางเกงมาอยู่ตัว
ไม่เป็นไรซักตากก็ได้
ไม่เป็นไรซัก
ว้าว ดูสิทุกคน
กูเป็นเพื่อนกันนี่ โย
ยังไงผัน ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ชายหาดหัวหินกันค่ะ
เดินตุบตุบ นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย
ตอนแรกนะคะ เรามีแผนกันว่าเราจะเล่น banana boat ค่ะแต่ทุกคนดูนะคะ
มึงแต่ตรงนี้มันไม่มีหิน
ดูหิน
มีแต่หินค่ะ
น่าจะหัวแตกอะมันน่าโบส
ไปเล่น banana boat ที่ไหน
ที่ไหน ไปค่ะ เรากำลังเดินไป
ไปไหนอะบางแสน
เดินไปหาที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งอะไร
เหนื่อยมากนะ
ชุดสวยเนาะคนเนี้ย
ฉันเหนื่อยมากนะ
ฉันเหนื่อยมากนะ วุ่นวายมาก
เนี่ยตรงเนี้ยเมฆดำ
รีบไป
ไปเดี๋ยวมันจะปลิวมาหมดนะ รู้ไหมคะ รีบไปค่ะ
<laughs> โอ้โห ไอ้พัน โอ้โห ไอ้พัน ทุกคนถ้าเจอแก๊งนี้ รีบวิ่งหนีเลยนะคะ
ไปเร็วมึงฝนตกไล่มา
สมศรีเคยเป็น
เฮ้ย
เออเลยจออะไรแดดเดเดเด โอ้โห
อุ้ยตังร่วง
โอ้ย
ต่อว่า อันเนี้ยอุ้ยอีพันรูปนี้ดีมากเนี่ย
โอ้โห
มิ้งเอาใหม่ได้ปะเมื่อกี้แบบ
ทุกคน ฝนตกค่ะ ฝนตกเนาะไปก่อนนะคะ เป็นไง เป็นไงวะ อุ๊ย มีร่ม
ไปแล้วค่ะกลับจะยังไง
น้ำมันลง
โอเ
ก็ถามหน่อย
มา
ค
เนี่ย
คอนเทนต์ เราดูนะ เปียก
ไอ้เหี้ยแล้วไงอะ คุมไปแบบนี้แหละ
ดูดิเออ ดูดิ
ก็บอกว่ารู้แล้วค่ะฝนตกไง ฝนตกเฉยเลยแล้วเราทำไงอะคะ
เออ
เหนื่อย
ถามทำไมทำยังไง คอมเมนต์มาเลยค่ะ เอิร์นวิ่งดิ
ฝนตก เลี้ยงอย่างนี้กินเหล้าไปเลยที่เรา อ้วกไม่เอาเลยเลิกขับรถกลับบ้านไม่ได้ไม่เอาแล้ว ไม่กินเลย
สู้ๆนะคะทุกคน ก็ยังยูชิลอยู่นะ เพราะว่าเหมือนข้างนอกไม่ฝนไม่ตกปะเนี่ย
ว้าว เป็นยังไง เป็นยังไง นี่เชฟสองคน เชฟของดุสิตธานีเลยนะ เออว่ะนี่นะคะ ทีมเผาไฟ ทีม
เห็นเขาหรือยังอ่ะ รู้ไหมว่าเขาเป็นคนเลิกจุดไฟนะ แล้วพวกเนี้ยมันเคลมไฟเขาหมด
จริงเหรอ
จริง
อุ้ย
เคลมผลงาน
เข็มควันออกปากอยู่ข้างหลังอะ
อุ้ย หนาว
โอ้โห พันพันพัน แผนกปิ้งย่างนะคะ
บ้าพูดอะไรรู้เขียนทำผักเชฟจากดุสิตนะคะมาทะเลาะกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่าเทอมแพงแต่ตีเราผักไม่ล้างค่ะเชฟคนนี้ไม่ไม่ล้างผักค่ะขาดทำไมไม่ได้เลย ไม่ได้เปิดรายการแล้วอ่ะต่อเลย แล้วตอนนี้ค่ะเรากำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ เชฟเอิญนะคะกำลังทอดเฟรนช์ฟรายอยู่
ตอนนี้คุณเหลือเวลาอีกห้านาทีคุณต้องทอดเฟรนช์ฟรายสองโล
เออ แล้วก็เชฟมิงนะคะกำลังหั่นปีโป้ค่ะจะหั่นทำไมคะกำลังนี่ค่ะปองค่ะ แล้วก็พาไปดูทุกคนนะคะทุกคนก็กำลังอ่านี่ก็กำลังย่างกันอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็นั่งเล่นอยู่อ่าดูรูปแต่งรูปกันโอ้สวยสวยๆนะคะ และอาหารที่เรามากินกันวันนี้ค่ะก็เป็น อาหารทะเลค่ะแล้วก็ ใดๆจบไปแผนกย่างกันบ้างค่ะเอาไปแผนกย่างนะคะ อ่าก็กำลังย่างกันแบบหนักหน่วงมากค่ะเตา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ท้องเสียนะคะว่าไม่สุกค่ะ ไปค่ะกลับเข้าครัวต่อนะคะเพราะเราจะต้องไปทำอาหารกันแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปทำอาหารกันก่อนนะคะ กินได้กินดีพักช่วงก่อนค่ะ เย้
อ้าวน่ากินมาก
คนไม่ถ่ายคนทำเลยเหรอคะ
ถ่ายไปเยอะแล้วค่ะ ถ่ายไปเยอะแล้ว
ทำไมวะทำไมพวกเรา
เป็นเด็กครัวแล้วก็เป็นอย่างนี้
เออเป็นเด็กครัวแล้วคนอื่นทอดเฟรนช์ฟรายไม่ได้เหรอ
ฮะ มันยากมากเลยเหรอ
จริงฮะจะยำวุ้นเส้นเนี่ยฮะดูดิมีแต่ผัก
เมื่อไหร่จะได้กินวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หิววะ
เหมือนกัน
หิวไหม
มาก นี่ค่ะ ตากควันลมควันแล้วก็ต้องโดนฝนค่ะ
จริงค่ะ ต้องโดนน้ำมันตัวเหม็นไปหมดแล้วค่ะ ดูสิคะ เป็นเชฟก็ต้องอยู่ในห้องครัว ข้าวผัดกิมจิก็มาครับ
ยังไม่มีคนเข้ามาดู
ตอนนี้เป็นเวลา
สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
เสียงดังหน่อยค่ะ
สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ ตอนนี้พันยมมาก
แต่ว่าหนีบผมทำไมก่อนนอนงงอยู่นะ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้เวลานานค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ นี่มันแก๊งปาร์ตี้ชุดนอนกันนะคะ ตอนนี้ดูลายเต็มตาไปหมดเลย
แล้วเราก็ไปสออามคนอ่ะ ที่ไม่มีชุดนอน
ดีไม่มีชุดนอน ไม่ใช่เรามีแต่เรามีสไตล์เป็นของตัวเองไง
ที่มันแบบว่าสบายกับเราอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราต้องใส่ชุดนอนด้วยอะคะ
ก็ชุดนอน
ในเมื่อชุดนี้มันก็นอนได้เหมือนกัน
เออ ก็จริงเนาะ
ใช่ปะ
ของมันต้องหนีบสองรอบเหรอ ใช่ เดี๋ยวกูนอนอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาก็ฟูมันก็ดีกว่าเดิม
เนี่ยเอ้ยปิดติดลิขสิทธิ์ปะวะ ไม่เอาดีกว่า มันเป็นช่องน้อยๆ คนน้อยอยู่เนาะ ทุกคนไป subscribe ได้นะคะ วันนี้จะได้แจกไหมอะ
คืนพันอาหารเป็นพิษอะทุกคน
เหมือนเป็นโควิด
ว่าเราก็ต้องขึ้นไปนอนเลย
อีพันคุยกับใคร
ไปแนวนอนแนวนอนก็ก็นอนไงก็เนี่ยนอนมาแล้วก็นอน
เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนสิคะ
ก็แค่เมื่อคืน เอาหมายถึงพันเหรอ
ฉันไม่เคย เล่นนะอ๋อมึงไม่อยู่
ก็กูกูบอกอาหารเป็นพิษนะ
ฉัน
เสียใจอะ
ฉันเคยอาหารเป็นพิษ
เดิน แล้วก็แบบเฮียกูไม่ไหวแล้วกูขอขึ้นก่อนละกัน ก็ขึ้นไปแล้วก็อ้วกอีก
เออไม่ได้เอามาใช้เลยช่าง
เดี๋ยวกูแช่เองวันนี้
ที่ตื่นแล้วแสดง
ไหนอะ
เห็นไอ้พันเรียก ค่ะเช้าวันนี้ ก็ต้องมาทำ breakfast โดยเชฟเอิญจากไข่บ้านนิ้งนั่นเอง สภาพแต่ละคน breakfast เช้านี้นะคะลงมาเตรียม breakfast ให้เพื่อนๆ วิวริมสระน้ำน่าอีสมาก
ไอ้มีกินขนมปังกี่อัน
อุ๊ยหนึ่งหนึ่ง
ฉันก็กินหนึ่งอีเอิญ
ไม่ต้องคีบใส่จานเองเลย มีแผนก เอฟ บี ทำให้หมดแล้ว นี่ค่ะ
งงเป็นหัวหน้าเป็น manager ค่ะมาทำอะไรแบบนี้
เออ มาทำอะไร โอ้โห
เงินเดือนได้
เป็นไงล่ะคะ
ไม่ก็เลือกไงใครแดกสองก็นั่งสองใครแดกหนึ่งก็นั่งหนึ่ง
ปังใครจะเพิ่มก็มาตักเอาเอง แต่ตอนนี้เราก็คือคีบให้เป็นเซตๆไว้หมดแล้วดู แทบจะต้องอุ้มลงมากิน
เออ อันนี้ก็น้ำแข็งอีดอก
แทบจะแบบอุ้มลงมาป้อนอะอะป้อนได้เลยอะจริงๆ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วหลังจากที่เราไปกินอ่อมกิน breakfast กันมาตอนเช้านะคะ ที่เราทำนั่นเอง
จริงจริง
อันนี้เรากำลังจะไปไหนคะทุกคน
ชูการ์บูมค่ะ
เป็นคาเฟ่นะคะชูการ์
รูมเป็นกิจกรรมเด็กลูกผู้หญิงจริงนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วก็อย่าไปเจอกันที่ร้านตอนนี้เรา check out กันอยู่ไปค่ะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
You are my angel angel เอิญไปไหนอ่ะเขารู้ได้ไงว่ามีคาเฟ่อยู่ไหนเนี่ยวะเขาก็มาก่อตั้ง เรากำลังไปคาเฟ่ที่สามนะคะ เอ้ย ที่สองนะ ของวันนี้ก็คือคาเฟ่ริมเลเอ้ยดิฟริมเลค่ะดิฟริมเล
ทำไมอ่ะ ว้าวไม่มีคนเลยอันนี้บอกไม่มีคนเลยอ๋อเมนูร้านนี้ดิ
ใบนี้เม็ดคั่วบางนะครับชงเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตด้วยนะเย็นด้านหลังครับใบนี้เป็นเม็ดคั่วอ่อนชงเป็นกาแฟดริปได้ทั้งร้อนทั้งเย็นครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดอะไรคะเนี่ยซีเราอยู่หาดอะไรอ่ะ ไม่รู้ ดูอันนี้เป็นบรรยากาศตรงหน้าร้านนะคะ ไอซี สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปหัวหิ
ไม่ใช
น
่
เรากลับจากหัวหินแล้วก็คือ
กำลังจะไปอีกที่หนึ่งแล้ว
ก็คือเหมือนแบบเราห่างหายไปนาน ไม่ใช่ห่างหายไปนานหรอกสถานที่อาจจะเปลี่ยนไปเยอะนิดนึงเพราะว่า เรายมกันไปหมดแล้วนะคะ
วันหนึ่งมีสี่สิบแปดชั่วโมง
เออเราแบบเหนื่อยมากนะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ครัวบัง
ร้านไหนเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อโอเคค่ะ ปลาตัวใหญ่มาก ไม่ถ่ายทีละอย่าง เราก็ได้แยกย้ายกันไปนอนณจุดจุดนี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปคะรถเรา
ไม่ดูแล้วใช่ไหม
ขอจบทริป ขอจบ
เพียงเท่านี้จ้า
หัวหินคนเป็นถิ่นคนสวย
ขอจบทริปหัวหินแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เจอกันเขาใหญ่ปลายทางค่ะคลิปหน้า